แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร หวานเป็นลม ขมเป็นยา ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง เตือนใจตนวันละนิดจิตอ่อนโยน ข่มใจตัวเองทุกขณะจิต ชีวิตจะพบกับความสงบ ผู้ใหญ่ดึง ผู้น้อยดัน คนเสมอกันพยุงไว้ อยู่สูงให้นอนคว่ำ อยู่ต่ำให้นอนหงาย จงกินเพื่ออยู่ แต่อย่าอยู่เพื่อกิน คนชั่วตายดี แต่คนดีตายเสีย ข้างหน้ามะพลับ ลับหลังตะโก ข้างหน้าต้นโพ ลับหลังต้นไทร ข้างหน้าตำลึง ลับหลังตำแย จงตื่นแต่ดึก สึกแต่หนุ่ม จงสร้างทาง แต่อย่าสะทาง คนดีจงนับถือ ถ้าคนชั่วจงนับทิ้ง คนใจดี ย่อมทำให้คนอื่นดีใจด้วย คนใจเสีย ย่อมทำให้คนอื่นเสียใจด้วย เชื่ออะไรก็เชื่อได้ เชื่อไม่ได้แต่ใจคน สนอะไรก็สนได้ สนไม่ได้แต่จมูกม้า สุ่มอะไรก็สุ่มได้ สุ่มไม่ได้แต่หัวเสือ คบสมภารทะยานเอาฟ้า คบพ่อค้าอายุยืนหมื่นปี คบแม่ชีตายวันตายพรุ่ง คนขี้เกียจเหมือนแมลงวัน คนขยันเหมือนแมลงผึ้ง พระดีอยู่ในโบสถ์ พระไม่ถือโทษอยู่บนศาลา พระสืบศาสนาอยู่บนกุฏิ พระอุตริคือพระใบ้หวย จงสู้หิวด้วยอาหาร จงสู้การด้วยความเพียร จงสู้เรียนด้วยความคิด จงสู้มิตรด้วยการสละ คิดทำไม่คิดแก้ อย่าคิดเสียดีกว่า ความหิวกับความรักมักไม่ยอมเดินทางร่วมกัน การเสียเวลาหมายถึงการเสียชีวิต ถ้าท่านรักชีวิตก็ต้องรักเวลาด้วย สิ่งที่ควรตัด สิ่งที่ควรต่อ กรรมชั่วต้องตัด กรรมดีต้องต่อ เมื่อหูเราไม่ฟัง หัวใจก็พ้นจากความเศร้า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนกลับบ้านได้ อย่าชักน้ำเข้าลึก อย่าชักศึกเข้าบ้าน คนดีรู้คุณ คนดีไม่รู้คุณ คนดีมีความคิด คนไม่ดีมีพิษ ผู้เตือนคือผู้หวังดี ผู้ปรารถนาดีคือผู้ใหญ่ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน กรรมแล้วแบ จะแลเห็นกรรม กรรมไว้แน่นจะเห็นแต่แก่นระกรรม เชื่อพระไม่ใช่คน เชื่อคนไม่ใช่พระ แม้จะเป็นจระเข้ แต่อย่าโตกว่าหนอง แม้จะแสนฉลาด แต่อย่าขาดความรอบคอบ ความเกรงใจเป็นวิสัยของคนพาล เกรงใจไม่เลือกการเป็นวิสัยของคนโง่ นาฬิกาตีผิดเวลายังดีกว่าคนที่ไร้สัจจะ ผู้ใหญ่เมตตาไม่ถูกทางเป็นศัตรูของเด็ก วัวกระดิกหางไม่ทำให้มันเหนื่อยชั้นใด คนที่ปากบอนก็พูดได้ทุกเวลาฉันนั้นเหมือนกัน เรือเอียงยังพอแก้ได้ แต่คนเอียงนั้นแก้ยาก โจรที่คอยปล้นเวลาคือความเกียจคร้าน ทำบาตรแตกชามแตกยังดีกว่าทำให้คนแตกกัน ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด ความรู้ท่วมตัวเอาหัวไม่รอด นอนนานงานน้อยใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดหน้าแห้ง มีเกินใช้ได้เกินเสีย ดี เสียเกินได้ใช้เกินมีเสีย ไม่ใช่ทุกข์แต่เราเขาก็ทุกข์ ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ดูให้แน่ต้องดูให้ถึงย่ายาย ดูเรือให้ดูท้ายดูลูกชายต้องดูพ่อ ดูอีกต่อต้องดูให้ถึงปู่ มีผัวผิดคิดจนตัวตาย ปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลาย มีผัวผิด คิดมีผัวใหม่ ปลูกเรือนผิดคิดรื้อขาย เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร ได้ทองเท่าหัวให้เฉดหัวมันไป เช้าเอนเพลนอน บ่ายพักผ่อน กลางคืนจำวัด ตายเล่นตายจริงตายดิ่งตายโด่งตายโล่งหัวใจ